โอ้โหจัดงานยิ่งใหญ่มากเลยครับ ช้าง บรรยากาศที่อบต.บ้านเดินครับ บรรยากาศอบต.บ้านเดินครับ โอ้โหช้างหลายเชือกมากเลยจัดยิ่งใหญ่มากเลยครับ แต่งานรู้สึกว่าเขาจะย้ายสถานที่ไปที่โรงเรียนนะครับเพราะว่า สถานที่วัดที่เตรียมไว้นะมันฝนตกครับแฉะเล่นไม่ได้ครับ
30,000ทำใส่งาน3 ปีเห็นบ่โรงเรียนหน้าค้ากันแมนโรงเรียนแถวนี้แมนบัดต้น
พา FC ชมบรรยากาศในงานก่อนครับ จัดงานยิ่งใหญ่มากเลยครับ มีช้างหลายเชือกมาก นุ่นครับ
ก็เห็นพวกไอ้มาขายกล้วย
ฝาก FC กดไลค์กดแชร์ออกไปครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับที่เข้ามารับชม
ใหญ่เนี่ยน่ะ
โอ้ยหลานจะให้ โอ้เบิ่งมาเมียน
พาชมบรรยากาศในงานครับ เดี๋ยวผมจะพาไป สถานที่ตั้งเวที สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ อันนี้ช้างน้อยครับ ช้างน้อย ขอบคุณทุกกำลังใจครับที่เข้ามาชม ช่องของผมครับ วันนี้ช่องข่าวชาวบ้านมารายงานสดครับ งานจัดที่โรงเรียนนะครับ วันนี้เขาย้ายจากวัดไปที่โรงเรียนครับ เนื่องจากว่าสถานที่มันฝนตกครับ ก็ต้องมีการย้ายสถานที่กันครับ ฝาก FC กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ก็เขาก็จะแห่ช้างไปที่ วัดครับ มันเป็นงานอะไรครับ พ่อ
งานบุญพระเวทครับ
บุญพระเวท
บุญพระเวทอ๋อ
งาน บุญพระเวท
พูดมันน้องเดินเนี่ยทุกปีแหละ
อันนี้เขาจะแห่ไปที่วัดใช่ไหมครับเนี่ย
ที่วัดน้องเดิน
ที่วัดหนองเดิ่น
แต่หมอลำนี่
จัดทุกปี
อ๋อ
หมอลำนี่อุปสรรคคือว่า ฝนมันตกแล้วมันพื้นที่มันลงไม่ได้
อืม
เขาเลยย้ายวงดนตรีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่มาอยู่โรงเรียนแต่ที่มันจะคับแคบ
ดีแล้วดีแล้ว
อืม
ดีดี
ในขี้สร้างหรือเปล่า
<laughs>
ที่แล้วที่นั่น นั่นเขาชอยที่นี่ โอ้ยอยากขี้น้ำนะ โอ้ยไปขี้เขาไปขี้ตัว แต่ว่าเดี๋ยว
งานบุญพระเวทครับ
ตอนแรกเลยเดี๋ยวสิไฟสิใส่เสียกักไป ร่วม
โรงเรียนไกลจากนี่ไหมพ่อ
โรงเรียนก็อยู่ที่เที่ยวมันมาเนี่ย
ไปนี่ประมาณกิโลกว่า
กิโลกว่าแล้วเนี่ย
ไปทางไหนทางนี้เหรอ
นี่คือกันนี่
กิโลกว่า
มันบ้านมันติดกันนะ
อืม บรรยากาศในงานยิ่งใหญ่มากเลยครับ ตอนนี้เขาก็จะแห่ ช้างไปที่วัดครับ
เจอไปก่อนไปถามทีหลัง
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับ
นี่แล้วเลย2 ล้านได้แล้วเด้นี่
บอกเลยเด้อลูกค้าตัวไหนอ่ะ
โอ้บอกนั่นดื้อก็มูเลยเนาะ ไปลามสวย
เขาเอ
วันนั้นดื้อไปลามสวยดื้อ
เขาจ้างเขาบอกไว้แล้ว กี่รถบอกกัน
โอ้ยต้องขอเพียงต้องขอเพียง
รถแต่ก็ต้อง รถคันใหญ่มัน
342
เขาเป็นยังขยาย ขยายมันเดี๋ยวรอบหลังอ่ะ
มีปะเจ๊ไปไหนวะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ วันนี้ช่องข่าวชาวบ้านมาทำหน้าที่ ให้ FC ได้ชมบรรยากาศ ในงานครับ จัดยิ่งใหญ่มากเลยครับ มีช้างมาหลายเชือกมากเลย
มันมีแต่เครื่องนี้ครับ
เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะ
นี่แหละครับเครื่อง
พาไปดูในงานครับ เวทีที่ตั้งของหมอลำครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ